สวัสดีค่ะ นามาแล้วนะคะ ฝากร้านคุณแม่สัจมนด้วยนะคะ สนใจอาหารทะเลแห้งทักมาสั่งกันได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่สนับสนุนแล้วก็อุดหนุนนานะคะ มีหลายเมนูค่ะ มีทั้งปลาหมึกนะคะ ปลาเส้นนะคะ แล้วก็ปลาข้างเหลืองนะคะ ทั้งมีงาและไม่มีงานะคะ ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนแห้งนะคะ ปลาทูก็มีค่ะ ปลาทูก็จะมีทั้งปลาทูที่ไม่มีงาแล้วก็ปลาทูมีงานะคะ นี่ปลาซิวแก้วก็มีนะคะ ทอดกินกับข้าวต้มอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาแก้วนะคะ ปลาแก้ว ปลาวงเล็กก็มีค่ะ ปลาวงเล็กนะคะ ราคาถูกมากค่ะ 3 แพ็ค 100 เอง สามารถสั่งกับนาได้นะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0809399366 นะคะ หรือจะไปติดตามได้ที่หน้า Facebook ก็ได้นะคะ กรุณาศรีอนันท์ค่ะ ขอบคุณนะคะ